กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงพระบ้านค่ะ วันนี้น้องหญิงก็มีรายการพระบ้านพระเก่านะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ในราคาเบาๆค่ะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆกรณีเก็บปลายทางก็จะมีเพิ่ม 50 บาท วันนี้มีหลากหลายรายการมากค่ะพี่ๆค่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะพี่ๆค่ะก่อนจะไปเริ่มรายการแรกค่ะ น้องหญิงพระบ้านก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้นะคะ 064 973 8168 ค่ะพี่ๆปิดด่วนโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ขอชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ ขออนุญาตให้พี่ๆท่านแรกก่อนนะคะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหน โทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆค่ะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเริ่มเปิดแบ่งปันรายการพระบ้านราคาเบาๆนะคะ พี่ๆค่ะไปเริ่มกันเลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการแรกค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อเพชรนะคะ รายการนี้วัดอัมพวันค่ะ รายการที่1นะคะ น้องหญิงแบ่งปันอยู่ที่200ค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่1นะคะ เกาะพะงันค่ะ อันนี้เป็นรายการแรกนะคะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนจดลำดับรายการไว้ก่อนได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่2ค่ะ รายการนี้ค่ะเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ สำหรับรายการที่2นะคะ น้องหญิงแบ่งปันราคาเบาๆเพียงแค่200ค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปรายการที่3นะคะ รายการนี้ก็เป็นพระพุทธชินราชค่ะ ด้านหน้านะคะ และด้านหลังค่ะ พี่ๆค่ะสำหรับรายการที่3ค่ะ ก็เป็นพิมพ์2หน้าแบบนี้เลยนะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่200ค่ะพี่ๆค่ะ ชื่นชอบรายการไหนจดลำดับรายการไว้ก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการนี้ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่คำพันธ์ค่ะพี่ๆ รายการที่4นะคะ สำหรับรายการที่4ค่ะ ออกวัดธาตุมหาชัย จังหวัดนครพนมนะคะ และนี่ด้านล่างนะคะ รายการที่4ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันราคาเบาๆอยู่ที่200นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับรายการที่ 5 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหินนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 5 ค่ะ ปี 2479 นะคะสำหรับรายการที่ 5 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเพียงแค่ 200 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ สำหรับรายการที่ 6 นะคะ ก็มีการเก็บเลี่ยมกรอบข้างเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับรายการนี้ก็เป็นองค์พระนะคะ เป็นแกะนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นงาแกะหรือเปล่านะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงให้ชมรายละเอียดด้านหน้าด้านหลังนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังด้านข้างมีเลี่ยมกรอบข้างๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 6 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันอยู่ที่ 200 นะคะ ลำดับต่อไปรายการที่ 7 ค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ วัดพระปรางเหลือง นครสวรรค์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆค่ะรายการที่ 7 นะคะ นี่นะคะสำหรับรายการนี้เหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน น้องหญิงแบ่งปันอยู่ที่ 200 นะคะพี่ๆค่ะ แบ่งปันราคาเบาๆทุกๆรายการเลยค่ะพี่ๆค่ะต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ สำหรับรายการที่ 8 นะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการนี้น้องหญิงแบ่งปันเพียงแค่ 200 นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญฉลุหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 ค่ะ สำหรับรายการที่ 9 นะคะพี่ๆค่ะน้องหญิงแบ่งปันราคาเบาๆอยู่ที่ 200 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะ ก็เป็นพระเหนือพรหมค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นเหรียญหล่อนะคะ สำหรับรายการที่ 10 ค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 200 นะคะ ลำดับต่อไปค่ะพี่ๆ รายการที่ 11 ค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญหลวงปู่คำพันธ์ค่ะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบกันน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รายการที่ 11 ค่ะ ด้านหลังนะคะ ออกวัดธาตุมหาชัยนครพนมค่ะ ปี 2531 นะคะ สำหรับรายการที่ 11 ค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการที่ 12 ค่ะพี่ๆ รายการนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 นะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันราคาเบาๆอยู่ที่ 300 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 13 ค่ะ ด้านหลังยันหลวงปู่นะคะสำหรับรายการที่ 13 นะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการนี้ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อว่านนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำเป็นอย่างดีค่ะพี่ๆ รายการที่ 14 ค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ สำหรับรายการที่ 14 ค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่รายการละ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการนี้ค่ะ พระอุปชาคงค่ะ วัดบางกระพร้อมนะคะ ปี 2484 ค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบกันน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับรายการนี้รายการที่ 15 ค่ะ สำหรับรายการที่ 15 นะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 นะคะ ลำดับต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่ทิม วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ปี 2518 ค่ะ รายการนี้เป็นพิมพ์นั่งพานค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำเป็นอย่างดีค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ สำหรับรายการที่ 16 ค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่เพียงแค่ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะก็เป็น หลวงพ่อทวดนะคะ เนื้อโลหะพิมพ์เตารีดค่ะ รายการที่ 17 ค่ะพี่ๆ ขออภัยค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ หลวงพ่อพระโคเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ สำหรับรายการที่ 17 นะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 นะคะ ลำดับต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ รูปหล่อเนื้อโลหะค่ะ รายการนี้นะคะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ ด้านหลังเป็นยันหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้ รายการที่ 18 น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการนี้ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะ ปี 2515 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 น้องหญิงเปิดแบ่งปันเพียงแค่ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการนี้ค่ะก็เป็นพระกรุนะคะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหญิงให้พี่ๆชมใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับรายการที่ 20 นะคะ น้องหญิงไม่แน่ใจที่มานะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเพียงแค่ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ๆค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ มีความมันวาวแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ น้องหญิงให้ชมด้านหลังนะคะ พี่ๆค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 350 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ แบ่งปันราคาเบาๆค่ะ รายการนี้สวยมากๆค่ะ พี่ๆค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 ค่ะพี่ๆ รายการนี้ก็เป็นพระปิดตานะคะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รายการที่ 22 ค่ะ สำหรับรายการที่ 22 ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้น้องหญิงเปิดแบ่งปันเพียงแค่ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ สำหรับรายการที่ 23 ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นพระรอดพิมพ์นี้เลยนะคะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ด้านหลังค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันเพียงแค่ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ รายการนี้ค่ะก็เป็นหลวงพ่อปานค่ะ เป็นพิมพ์ทรงครุฑแบบนี้นะคะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ สำหรับรายการที่ 24 นะคะพี่ๆน้องหญิงเปิดแบ่งปันเพียงแค่ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดค่ะ เนื้อโลหะค่ะ รายการนี้ค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้พิมพ์เตารีดค่ะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 ค่ะ สำหรับรายการที่ 25 ค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นเนื้อโลหะนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ รายการนี้นะคะก็เป็นพระพิมพ์นางพญาค่ะ ด้านหน้าจะมีปิดแผ่นทองนะคะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมด้านหน้าใกล้ๆนะคะ สำหรับรายการที่ 26 นะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ รายการนี้นะคะก็เป็นพระขุนแผนค่ะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหญิงให้พี่ๆชมใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 27 ค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 27 นะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ รายการนี้ค่ะก็เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะคะ รายการนี้ค่ะ พี่ๆรับชมกันใกล้ๆเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ รายการนี้ นี่ค่ะสำหรับรายการนี้ค่ะขออภัยนะคะพี่ๆค่ะก็เป็นพระสมเด็จค่ะ หลังยันหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการที่ 28 ค่ะ รายการนี้นะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 ค่ะพี่ๆค่ะ EP นี้ก็เปิดแบ่งปันราคาเบาๆทุกรายการเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบนะคะ เป็นอย่างดีเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 29 นะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 นะคะ และรายการที่ 30 ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรายการนี้ค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆค่ะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะพี่ๆค่ะ และรายการที่ 30 นี้พี่ๆได้รับทั้ง 2 องค์แบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะพี่ๆค่ะ น้องหญิงให้ชมภาพรวมด้านหลังนะคะ รายการที่ 30 ค่ะ สำหรับรายการที่ 30 นะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันเพียงแค่ 350 บาทค่ะพี่ๆค่ะ 2 องค์แบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ น้องหญิงก็ฝากไว้ทั้งหมด 30 รายการนะคะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนนะคะ จดลำดับรายการค่ะ โทรแจ้งหนูนะคะ หรือว่าขอดูรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะคะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อน้องหญิงพระบ้านค่ะ ก็เป็นเบอร์ 0649738168 นะคะ พี่ๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะ ก็น้องหญิงฝากนิดนึงนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะ พี่ๆขาเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ ชื่นชอบรายการไหนแจ้งน้องหญิงได้เลยค่ะ จัดส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆยินดีบริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ชื่นชอบรายการไหนแจ้งน้องหญิงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หากมีรายการไหนที่น้องหญิงแจ้งไม่ถูกต้องต้องขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่ EP หน้านะคะพี่ๆขาน้องหญิงพระบ้านสวัสดีค่ะ